ไม่ต้องงง ใครๆก็เข้าสู่โลกโซเชียลได้ง่ายๆ แค่เปิดใจรับมัน หนุ่มสาวยุค sixty ก็ต้องกระชากวัยกันหน่อย ไม่ว่าจะอยู่ไหน ทำอะไร ก็เข้าสู่โลกโซเชียลได้ง่ายๆ
ป้าอยากได้รถขุดอะหนู ป้าก็ประมูลออนไลน์สิ ประมูลออนไลน์ ประมูลออนไลน์ ง่ายง่ายนิดเดียว เออ มันง่ายนิดเดียวจริงๆ ท่านที่สนใจมาร่วมประมูลและตรวจสภาพออนไลน์กันนะคะ ไม่ว่ารุ่นไหนวัยใดก็ประมูลกับ JSSR Auction ได้ ป้ายังทำได้เลย
เดือนนี้พลาดไม่ได้พบกับงานประมูลครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี JSSR Grand Auction สองพันยี่สิบสอง เรามีเครื่องจักรมือสองนำเข้ากว่า สองพัน รายการ แล้วพบกันครับ โอกาสที่ใช่ รอคุณอยู่